ไม่สนดราม่า ไม่สนแม้ครูเพลงจะเอ่ยปากเตือนกลางรายการ บ้านดุจวังกระต่ายทิ้งชีวิตวัยรุ่น พบรักครูเป็นวัยคนในวัย สิบเก้า ค่ะ ล่าสุดนี้เคยมีคนมาเปิดเผยนะคะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก คลิปมันฮานำคลิปรายการไมค์ทองคำซีซั่นแปด ซึ่งกระต่าย พรรณนิภาถูกรับเชิญมาแล้วครูสลาเองก็พูดในรายการได้พูดให้คำสอนกับกระต่าย ซึ่งคลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ลงในโซเชียล ครูสลาได้พูดคำสอนที่ดีกับกระต่ายว่าต้องดีใจกับกระต่ายและทีมงานด้วยนะลูก ต้องบอกว่าการถือกำเนิดศิลปินที่ชื่อกระต่าย พรรณนิภามันเหมือนในรูปแบบใหม่ของการแจ้งเกิดในวงการ ลูกทุ่งยุคใหม่ การที่กระต่ายและทีมงานมาเป็นการนำเสนอบทเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยในยุคสมัยนี้ ซึ่งน่าชื่นชมมากกับกระแสตอบรับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็อยากให้กระต่ายได้ใช้โอกาสนี้นะลูก เราอาจจะต้องคำนึงถึงสังคมในการดูแลสังคม เพราะเราได้กระแสตอบรับจากสังคมแล้ว นั่นหมายความว่าบทเพลงที่เราจะร้องในวันนี้ วันที่เราประสบความสำเร็จอาจจะต้องคำนึงถึงสังคมมากขึ้น ดูแลสังคมมากขึ้น เพราะว่าเราได้ความดังจากพลังสังคม ถึงเวลาที่จะต้องดูแลสังคมในหน้าที่ศิลปินฝากไว้ด้วยนะครับ ชื่นชมครับ ซึ่งกระต่ายเองนั้นนะคะ หลายคนก็คงจะทราบดี เจ้าตัวมีแผนแล้วก็สร้างครอบครัวกับครูไพบูลย์ แล้วก็ที่สำคัญชีวิตในวัยรุ่นของเจ้าตัวก็หายไป แต่ถึงอย่างไรแล้วเจ้าตัวเองนั้นก็มีความสุขกับการที่เป็นอยู่แบบนี้อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ